สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สมีบอลเด็ด1คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สแนะนำในลีกสวีเดนซูเปอร์เลนเทนนะครับ คู่ระหว่าง IK บาทนะครับพบกับแลนด์สควานาบอยนะครับคู่นี้เตะกันเวลา 2 ทุ่มนะครับเห็นไหมครับ 2 ทุ่มวันที่ 4 เดือนกันยายนนะครับบอลเด็ดครับคู่นี้ครับเพราะอะไรครับมาฟังเหตุผลบิ๊กจอร์สกันนะครับเพราะนี่ครับสูงแรก1ลูกนะครับน้ำ96ต่ำน้ำ93นะครับ สูงเต็มเกมนะครับ2ลูกครึ่งน้ำ97นะครับต่ำน้ำ94ครับคู่นี้ขิงกันครับยังไงก็ต้องออกสกอร์สูงแน่นอนครับฟันธงครับ บิ๊กจอร์สเลือกกด สูงแรกและสูงเต็มเกมนะครับสูงแรก1ลูกและสูงเต็มเกม2ลูกครึ่งนะครับเห็นไหมครับ2ลูกครึ่ง และเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นอยู่นะครับมี2เว็บนะครับยูฟ่าโมฟันและ AMB นะครับฝาก150แถมฟรี50 บาทนะครับโปรโมชั่นและมีคืนยอดเสีย 5% ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สก็ต้องขอตัวก่อนนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจการวิเคราะห์บอล คู่นี้นะครับเชิงลึกมากกว่านี้ครับแอดไลน์หาบิ๊กจอร์สได้เลยครับ joss_88 นะครับขึ้นหน้าจอครับ และบิ๊กจอร์สมีกลุ่ม VIP ด้วยนะครับให้บอลสด ให้เทคนิคการเดินชิปบาคาร่าหวยมีทุกอย่างครับในกลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สแอดไลน์มาสอบถามบิ๊กจอร์สได้เลยครับเข้ากลุ่มฟรีครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สก็ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบิ๊กจอร์สด้วยนะครับสวัสดีครับ